ล่อลวงศัตรูให้ตกหลุมรัก ตอนที่ 48 ถ้าเช่นนั้นที่เจ้ามั่นใจในภายหลังว่าการตายของพวกเขาเป็นฝีมือของเสด็จพี่เก้าหรือ จะเป็นฝีมือเขาหรือไม่ เดิมทีข้าก็ไม่ได้ใส่ใจ เรื่องการแย่งชิงอำนาจเป็นเรื่องปกติ เดิมทีข้าสามารถวางตัวเป็นกลาง ยืนดูอยู่บนกำแพงเฉยๆก็ได้ แต่เขาไม่ควรวางแผนเล่นงานจวนอ๋องอี้ และยิ่งไม่ควรมายุ่งกับตัวเจ้า เขาซ่อนตัวอยู่ในเงามืด ทำการอย่างลับๆ และรอคอยโอกาสที่จะปั่นป่วนสถานการณ์ เนิ่นนานหลังจากนั้น ข้าถึงได้พบว่า คนที่ชักนำให้ข้าไปพบกับการกระทำของพี่รองเจ้าในปีนั้น ก็คือเขาเอง หากไม่ใช่เพราะเขาคือผู้ได้รับผลประโยชน์สูงสุด ข้าก็คงยากที่จะมองออก เขายุแยงตะแคงรั่วพวกเราสองคน คงเพราะกลัวว่าข้าจะหนุนหลังเจ้าขึ้นครองบัลลังก์ และกังวลว่าตระกูลอี้จะมีความคิดหมายปองบัลลังก์ น่าเสียดาย หากเขาไม่ดึงตระกูลอี้เข้ามาในกระดานหมากนี้ ในยามนี้เขาคงไม่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นรองถึงเพียงนี้ แต่เสด็จพี่เขาเมื่อก่อนเชื่อฟังและทำตามเสด็จพี่รัชทายาทมาโดยตลอด มิได้มีความคิดอยากชิงบัลลังก์เลยนะ ยิ่งไปกว่านั้น หากเขาเป็นคนบงการอยู่เบื้องหลัง แล้วจะโศกเศร้าเสียใจกับการจากไปของรัชทายาทจนร่างกายทรุดโทรมเจ็บป่วยไปทำไม นั่นไม่ใช่การเอาเกวียนไปขวางม้าหรอกหรือ คิดในใจ หากลงมือฆ่าพวกพี่ๆด้วยตัวเอง แล้วจะกล้าบูชาป้ายวิญญาณของพวกเขาไว้ในห้องลับทั้งวันทั้งคืนได้อย่างไร เขาไม่กลัววิญญาณอาฆาตมาทวงชีวิตหรือ อีกอย่างข้าเคยตรวจดูบันทึกการรักษาของเขาด้วยตัวเอง ฮ่องเต้ที่ไม่อาจมีทายาทสืบสกุลได้ ต่อให้พยายามมากแค่ไหน ก็เหมือนตัดชุดแต่งงานให้ผู้อื่น อีซื่อพูดต่อ บางทีจุดเริ่มต้นอาจทำไปเพื่อแก้แค้นจริงๆก็ได้ เบื้องหลังการตายอันน่าพิศวงของรัชทายาทในปีนั้น มีมือที่คอยช่วยโหมไฟอยู่หลายคู่ ถึงขนาดมีข่าวลือว่า อดีตฮ่องเต้เป็นคนบีบให้รัชทายาทต้องตาย พวกพี่ชายของเจ้าที่ตายตกไปตามกันเหล่านั้น นอกจากองค์ชายสามที่เกิดอุบัติเหตุจริงๆแล้ว ทุกคนล้วนมีจุดร่วมเดียวกัน นั่นก็คือ สมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ ล้วนเคยพยายามซ้ำเติมรัชทายาทในยามตกต่ำ และเจ้าคือคนเดียวที่รัชทายาทคอยปกป้อง ในยามที่รัชทายาทรุ่งโรจน์ดุจดวงตะวันกลางท้องฟ้า ฮ่องเต้กลับอยู่ในวัยไม้ใกล้ฝั่ง รัชทายาทดูภายนอกงดงามและเป็นที่คาดหวังของปวงชน แต่ความจริงสถานการณ์น่าเป็นห่วง จะเรียกว่าเดินอยู่บนแผ่นน้ำแข็งบางๆก็ไม่เกินจริง ในที่ลับ พวกเขาคอยขัดขารัชทายาทอยู่ไม่น้อย เป็นภัยคุกคามต่อบัลลังก์รัชทายาท ดังนั้นจึงกลายเป็นคนกลุ่มแรกที่เขาต้องยืมมือฆ่า รัชทายาทตายเพราะพิษ อดีตฮ่องเต้องค์ชายหกและองค์ชายเจ็ดต่างก็ตายเพราะพิษเช่นกัน ราวกับจงใจมอบความตายแบบเดียวกันให้กับพวกเขา เพียงแต่เมื่อตรวจสอบโดยละเอียด พิษที่รัชทายาทได้รับ เมื่อสืบสาวต้นตอแล้ว กลับเกี่ยวข้องกับจางจิ่วเหยาอย่างแยกไม่ออก เรื่องนี้ทำให้ข้าสงสัยมาจนถึงทุกวันนี้ หลังจากฮ่องเต้ขึ้นครองราชย์ ก็ฝ่าฟันเสียงคัดค้าน แต่งตั้งคนจากสายรองในตระกูลมารดาของรัชทายาทขึ้นเป็นฮองเฮา ดูเหมือนจะอุ้มชูตระกูลแม่ของรัชทายาท แต่ก็เหมือนมีข้อแลกเปลี่ยน เพื่อเข้าควบคุมกองกำลังในมือรัชทายาท แต่ไม่ว่าจะอย่างไร ฮองเฮาก็เก็บตัวเงียบอยู่ในตำหนักใน ไม่ปรากฏตัวนานแล้ว ตำหนักในเป็นดังป้อมปราการเหล็ก แม้แต่ข้าจะบุกเข้าไปก็ยังทำไม่ได้ เรื่องผิดปกติย่อมมีเลสไน คนผู้นั้นที่เขาพยายามซ่อนตัวไว้อย่างสุดความสามารถ อาจจะช่วยไขข้อสงสัยให้พวกเราได้ไม่น้อย จางเสี่ยวจิงคิดในใจ ถ้าเป็นแบบนี้ ข่าวลือที่ว่าอี้ซื่อคิดลวนลามพี่สะใภ้ เกรงว่าจะเป็นการจงใจชักนำให้เข้าใจผิดของเสด็จพี่มากกว่า ไม่เช่นนั้นข้าจะเข้าวังหลายครั้ง แล้วบังเอิญไปเจอคนในวังหลุดปากออกมาพอดีได้อย่างไร เสียงซุบซิบของข้ารับใช้ในวัง เจ้าไม่เห็นหรอกว่าเซ่อเจิ้งหวังทำตัวเกินงามแค่ไหน ต่อหน้าฝ่าบาทยังหยอกล้อกับฮองเฮา เมื่อวานส่งจดหมายที่มีแต่กลอนลามกไปให้ฮองเฮา ทำเอาฮองเฮาร้องไห้ตาบวม ข่าวลือเสียหายอื่นๆเกี่ยวกับอี้ซื่อ จะมีสักเท่าไหร่กันที่เป็นฝีมือของเสด็จพี่จงใจปล่อยข่าว คำพูดหวานหูประจบสอพอของอี้ซื่อ มีสักกี่คำที่ดูเหมือนพูดเล่น แต่แท้จริงแล้วออกมาจากใจจริงหรือ พอลองคิดดูให้ดี ที่เขาและอี้ซื่อเดินมาถึงจุดนี้ได้ ดูเหมือนทุกย่างก้าวจะมีเสด็จพี่คอยผลักดันอยู่เบื้องหลัง จางเสี่ยวจิงเอ่ย เรื่องของเสด็จพี่รอง เจ้าควรจะบอกข้าให้เร็วกว่านี้ ถึงเขาจะเป็นพี่ชายข้า แต่ข้าไม่ใช่คนแยกแยะผิดชอบชั่วดีไม่เป็น ไม่อย่างนั้น ความเข้าใจผิดระหว่างเราจะลึกซึ้งถึงเพียงนี้ได้อย่างไร จะให้พูดอธิบายให้ชัดเจนได้อย่างไร เพราะในตอนนั้น ข้าค้นพบว่า ตัวข้าเองก็มีความคิดต่อเจ้าไม่ต่างจากเขาเลย เด็กชายที่อยู่ในภาพวาด มีท่วงท่าที่น่าดึงดูดใจคนมาก เมื่อยามเห็นภาพวาดเหล่านั้น ทีแรกเขาโกรธจนแทบคลั่ง แต่สิ่งที่ตามมาหลังจากนั้น คือจินตนาการในหัวที่ไม่อาจควบคุมได้ ความรู้สึกที่ถูกกดทับซ่อนเร้นอยู่ภายใต้คลื่นลมสงบ พลันถาโถมรุนแรงจนยากจะกักเก็บเอาไว้อีกต่อไป นับแต่นั้นมา ความคิดที่อยากจะแปดเปื้อนเขาก็ไม่เคยหยุดลงเลย หากตัวข้ากระชากหน้ากากอันอ่อนโยนและสง่างามของเขาออก แล้วพูดถึงความต่ำช้าสารเลวของเขา แล้วตัวข้าเล่า ข้าที่มีความคิดแบบเดียวกัน จะนับเป็นตัวอะไร ล่อลวงศัตรูให้ตกหลุมรัก ตอนที่ 49 พวกเจ้าไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันอย่างไร เขาเป็นพี่ชายของข้า เขาทำแบบนั้นได้ลงคอ แต่ในใจเจ้า ข้าก็เปรียบเสมือนดังพี่และเพื่อนมิใช่หรือ หลังจากเห็นภาพวาดพวกนั้น ข้าก็เอาแต่วาดภาพรูปร่างของเจ้าในหัว จินตนาการถึงท่าทางพวกนั้นของเจ้า เฝ้าคิดว่าจะทำอย่างไรให้แนบเนียน ให้เจ้าชินกับการมีตัวตนของข้า ข้าควรจะทำลายภาพวาดพวกนี้ทิ้งซะ แต่เหมือนผีห่าซาตานดลใจให้ข้าเก็บมันไว้ แถมยังแวะเวียนมาดูชื่นชมอย่างเพลิดเพลินอยู่บ่อยครั้ง องค์ชายสิบ ท่านจะรู้สึกรังเกียจหรือไม่ ที่ข้ามีความคิดแบบนี้ ข้า คิดในใจ เขาคิดว่าเขาจะรังเกียจที่มีความคิดแบบนั้นหรือ ทั้งๆที่เขาไม่ได้แค่จินตนาการถึงเขา แต่จินตนาการเหล่านั้นได้ถูกนำมาปฏิบัติจริงไปแล้ว แต่เขานอกจากความโกรธเคืองแล้ว กลับไม่มีอารมณ์ในแง่ลบมากนัก เขา ข้าเปล่า เจ้าในเมื่อก่อนเอาแต่ข่มกลั้นตัวเองมาตลอด เพราะชอบถึงได้อยากครอบครอง อยากครอบครองถึงได้เข้าหาข้า เจ้าไม่ได้แอบเก็บของใช้เก่าๆของข้า เจ้าไม่ได้แอบใช้สายตาลามกจ้องมองทุกอิริยาบถของข้าในที่ลับ เจ้าไม่ได้คิดจะลวนลามข้า และไม่ได้เห็นชีวิตคนเป็นผักปลา คิดในใจ และตอนนี้ด้วยอำนาจของเขา หากเขาต้องการตัวข้าจริงๆ ก็สามารถขังข้าไว้ในกรงทอง ให้ข้ากลายเป็นของเล่นส่วนตัวของเขาได้ แต่เขากลับปกป้องข้าด้วยชีวิต พยายามอย่างหนัก ค่อยเป็นค่อยไป เพื่อมัดใจคน เขากับพี่รองที่ต่ำช้าคนนั้นจะมีส่วนไหนที่เหมือนกันได้ จางเสี่ยวจิงเอ่ย บางทีข้าอาจจะหลบหน้า หรืออาจจะตีตัวออกห่างเจ้าเพราะเรื่องนี้ แต่ไม่ว่าเมื่อก่อนหรือตอนนี้ ข้าจะไม่รังเกียจเพราะเรื่องนี้ การมีความรัก ความใคร่ เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ อี้ซื่อเอ่ย แล้วถ้าข้ามีความคิดที่มืดดำและต่ำช้ายิ่งกว่าเขาเล่า เช่นอะไร แค่จินตนาการภาพวาดบนกระดาษจะมีรสชาติอย่างไร ข้าอยากจะค่อยๆล่อลวงให้เจ้าถลำลึกจนถอนตัวไม่ขึ้น อยากทำให้เจ้าตาแดงก่ำร้องไห้อ้อนวอนขอให้ข้าอย่าหยุด อยากให้เจ้ายอมให้ข้าจัดท่าทางตามใจชอบ อยากให้ตอนประชุมราชการเจ้าคุกเข่าอยู่ใต้โต๊ะ พอได้แล้ว เจ้าไม่ต้องพูดต่อแล้ว ให้ดูที่การกระทำไม่ดูที่ใจ แน่นอนว่าถ้าเจ้าหักห้ามความคิดพวกนี้ได้จะดีที่สุด แต่จริงๆแล้ว ถ้าเป็นเรื่องที่เจ้าร้องไห้ตาแดงก่ำอ้อนวอนให้ข้าอย่าหยุด ยอมให้ข้าจัดท่าทางโดยไม่ขัดขืนและเชื่อฟังข้าทุกอย่าง ข้าก็จะไม่ปฏิเสธ อี้ซื่อเงิบไปเลย องค์ชายสิบรู้ตัวหรือไม่ว่าพูดแบบนี้มันค่อนข้างจะเพ้อฝันเกินจริงไปหน่อย แล้วถ้าเกิดข้าเก่งกว่าล่ะ โอ้อี้ซื่อยิ้มแบบไม่จริงใจเลยสักนิด จางเสี่ยวจิงคิดในใจ มารดามันเถอะ อย่าให้เขาเรียนรู้ท่าทางในภาพวาดเหล่านั้นเชียว ล่อลวงศัตรูให้ตกหลุมรักตอนที่50องค์ชายสิบตรัสเช่นนี้ จะให้ข้าหักข้ามความคิดพวกนี้ได้อย่างไร แทบจะอยากจับท่านมาทำท่าทางตามในภาพวาดพวกนั้นให้ครบทุกท่าเสียเดี๋ยวนี้เลย ในเมื่อภาพวาดพวกนี้เป็นจินตนาการสกปรกของเสด็จพี่รอง ก็ไม่ควรอยู่ให้หนักแผ่นดิน ข้าจะทำลายมันทิ้งเดี๋ยวนี้แหละ ส่วนเจ้า บาดแผลฉกรรจ์ยังไม่ทันหายดี เลิกคิดเรื่องเปลืองแรงพวกนี้ไปก่อนเถอะ ดูเหมือนความคิดขององค์ชายสิบในเรื่องนี้ก็ร้ายกาจไม่เบาเลยนะ ท่านหมอบอกว่าร่างกายข้าแข็งแรงดีอยู่แล้ว อีกแค่ครึ่งเดือนก็ออกกำลังกายหนักๆได้ ถึงเวลานั้นข้าค่อยมาหารือทางธรรมกันให้เต็มที่กับองค์ชายสิบ จางเสี่ยวจิง เอ่ยก่อนปิดประตูหนี ลาก่อน งั้นสรุปว่าตามที่เจ้าพูด นอกจากความตายของเสด็จพี่รองที่เป็นฝีมือเจ้าแล้ว คนอื่นๆ ล้วนเป็นเสด็จพี่ใส่ร้ายป้ายสีเจ้างั้นหรือ ใช่ เขาใส่ร้ายเจ้าและยุแยงให้เราเข้าใจผิดกันขนาดนี้ ตามหลักแล้ว ในเมื่อตอนนี้เจ้ามีอำนาจล้นฟ้าสำหรับเจ้าแล้ว การผลัดแผ่นดินเปลี่ยนราชวงศ์น่าจะเป็นเรื่องง่ายดายมาก เจ้า คิดในใจ น่าจะอยากกำจัดเขาให้สิ้นซาก แทบไม่อยากรอเลยไม่ใช่หรือ ตราบใดที่ยังกระชากหน้ากากจอมปลอมของเขาออกมาไม่ได้ ข้าจะไม่ลงมือบุ่มบ่าม เจ้าคือข้อจำกัดเพียงหนึ่งเดียวของข้า ข้าไม่อยากให้ระหว่างเราต้องมีความแค้นที่ไม่อาจลบล้างคั่นกลาง อีกอย่าง ข้าหวังให้เจ้าได้เป็นองค์ชายสิบผู้สูงศักดิ์ตลอดไป ข้าไม่อยากให้หลังจากราชวงศ์สกุลจางล่มสลายแล้ว เจ้าต้องมาทนสายตาดูถูกเหยียดหยามจากผู้อื่น ที่แท้เป็นเพราะเหตุผลนี้เองหรือ ดังนั้นถ้าวันนั้นมาถึงจริง เจ้าอยากจะจัดการกับเขาอย่างไร หากเจ้ายังเห็นเขาเป็นพี่ชายร่วมสายเลือด ข้าก็จะไม่ฆ่าเขาให้สิ้นซาก แต่ในทางกลับกัน ข้าก็จะไม่ปราณีเขาเช่นกัน องค์ชายสิบ จุดจบของเขาจะเป็นเช่นไร ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าต้องการให้เขาเป็นแบบไหน แล้วถ้าข้าไม่กลับเมืองหลวง แต่ยังคงอยู่ในหวายหยางตลอดไปล่ะ ถ้าข้ายังคงเข้าใจผิดเจ้า ไม่รับรู้ความรู้สึกของเจ้า เจ้าจะยอมทนเห็นเขานั่งอยู่บนบัลลังก์โดยไม่เคลื่อนไหวใดๆ เพราะเห็นแก่ข้าตลอดไปอย่างนั้นหรือ ข้าไม่รู้ ทีแรกข้าเพียงแค่อยากให้เจ้าอยู่ห่างไกลจากความวุ่นวายพวกนี้ และกลัวว่าเขาจะลงมือสังหารเจ้า เหมือนกับที่เขาทำกับองค์ชายคนอื่นๆ แต่ข้าคิดว่าสักวันข้าคงจะระเบิดออกมา จากการกดทับที่สั่งสมมานานปี จากนั้นความคะนึงหาก็จะทำให้ข้าทนแยกจากเจ้าต่อไปไม่ไหว ข้าคงจะหาทุกวิถีทาง บีบให้เจ้ากลับเมืองหลวง ให้เจ้าจำต้องใกล้ชิดข้า บางทีจุดเริ่มต้นของเราอาจจะไม่ใช่แบบตอนนี้ แต่สุดท้ายมันก็จะมุ่งไปสู่จุดจบเดียวกัน ข้าจะทำให้เจ้า มองทะลุเปลือกจอมปลอมและความเลวทรามของเขา ทำให้เจ้า หนีไปจากข้างกายข้าไม่ได้อีก ไม่ว่าเจ้า จะรักหรือเกลียดข้า ไม่ว่าจะต้องใช้วิธีการใดก็ตาม ใจตรงกันย่อมดีที่สุด แต่หากเป็นไปไม่ได้ ในเมื่อเจ้ากลับมาเมืองหลวงเอง และเดินเข้ามาติดกับดักเอง นั่นก็เท่ากับว่า เจ้าพลาดโอกาสสุดท้าย ที่จะหนีไปแล้ว จางเสี่ยวจิงคิดในใจ ถ้างั้น ตัวข้าในตอนนั้น ที่ยืดอกมั่นใจ ว่าตัวเองถือไพ่เหนือกว่า ในสายตาของเขา เดิมทีก็แค่ ลูกแกะที่เดินเข้าปากเสือชัดๆ หากมีวันใด ที่ข้ายินยอมพร้อมใจ จะอยู่กับเจ้าจริงๆ ข้ายอมแพ้ หากมีคนที่วางแผนเป็นขั้นเป็นตอน อดทนรอคอยมาหลายปี จนสุดท้าย ก็ลวงให้เขาเข้ามาในเกม และยอมศิโรราบให้ได้ งั้นเขา ก็ถือว่าแพ้ได้อย่างสมศักดิ์ศรีแล้ว เรื่องที่เสด็จพี่สั่งให้ข้ามาหาเจ้า เพื่อให้ข้าโค่นล้มเจ้า ก็อยู่ในแผนการของเจ้าด้วยหรือไม่ ใช่ เขารู้มาตลอด ว่าข้ามีใจให้เจ้า แต่ความลับไม่มีในโลก เขาไม่กลัวหรือว่าพอเจ้าบอกความจริงพวกนี้แล้ว ข้าจะหันกลับไปเล่นงานเขา จะไม่กลัวได้อย่างไร เพียงแต่ ในโลกนี้ จะมียาวิเศษ ที่ทำให้คนเชื่อฟังได้ที่ไหนกัน มันก็เป็นแค่ยาพิษ ที่กัดกินลำไส้ จนเน่าเปื่อยเท่านั้นเอง หากใช้ในยามร่วมอภิรมย์ ก็จะตายคาที่ทันที จบตอนค่ะ แล้วมาต่อตอนหน้ากันนะคะ